สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆที่ เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามา ดูไฟระบบไฟนะครับ คืนนี้มาดูระบบไฟ ระบบไฟรถนอนรถบ้าน ราคาถูกรถนอนรถบ้านราคาหลักพันนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟข้าง ที่บนหลังคานะครับ 18 วัตต์ครับ 12 โวลต์ 18 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ ก็ไกลเหมือนกันนะครับ เราใส่สองข้างเลยนะครับ เราใส่สองข้าง พอสว่างมาก เราใส่สองข้าง นะครับ เราใส่สองข้างนะครับ ข้างๆก็เป็นลักษณะหลอดแบบนี้นะครับ ลักษณะหลอดแบบนี้ เราใส่สองข้างครับ ใส่สองข้าง ทีนี้ก็จะมี ทางด้านหลังนะครับ ตอนนี้เราจะเอาปลอกออกนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีปลอกเนาะ เนี่ย มันจะมีปลอก เราก็ดึงปลอกออกนะครับ เราเอาแต่ไส้มันนะครับ ไส้เรามาใส่เลย เราเอามาใส่เลยท้ายนะครับ ติดท้ายบนหลังคา ติดท้ายก็สว่างมากครับ นะครับ ความสว่าง ความสว่างมากเลย เห็นไหมครับ ความสว่างมาก อันนี้ก็เป็นเราเอาแต่ไส้มันนะครับ มาใส่ท้ายเป็นสามทางเลย ข้างท้ายข้าง ซ้ายขวาและก็ด้านท้ายนะครับเนี่ยจะเป็นหลอดแบบนี้ ครับหลอดยาวนะครับ ทีนี้เรามาดูระบบไฟ ระบบไฟ ข้างในจะมีสามระบบนะครับ มีสามระบบ ข้างในจะมีสามระบบ เดี๋ยวจะเปิดให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นอนครับ สบายสบายกว้าง 170 เซนนะครับ 170คูณ170ก็กว้างอยู่นะครับ กว้าง อันนี้ก็สัมภาระ ต่างๆ เพราะว่าออกมานอนสวนยางนะครับ ออกมานอนสวนยาง ออกมานอนสวนยาง ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟตัวเมื่อกี้นี้นะครับ ที่เป็นหลอดเปลือยนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟ ตรงนี้ก็ตั้งพัดลมนะครับ พัดลมขนาด 15 วัตต์ พัดลมไฟ DC 12 โวลต์ 15 วัตต์นะครับ อันนี้กินไฟน้อยนะครับ ไฟ แต่ไม่ได้เอามาวันนี้อากาศมันเย็นมันหนาว ไม่ได้เอามานะครับ ขนาดหลอดไฟยัง 18 วัตต์ อันนี้ 15 วัตต์นะครับ พัดลม ระบบไฟก็จะมีแบบนี้นะครับ เอาทำแบบบ้านๆ สไตล์บ้านๆครับ ของคนงบน้อย ไฟ AC เราก็มีนะครับ ไฟ AC ไฟ AC เราก็มี อันนี้เราก็เปิดไฟ ไฟหลอดสั้นนะครับ ไฟหลอดสั้นนะ ไฟหลอดสั้น เป็นไฟหลอดสั้นครับ เป็นไฟหลอดสั้น ปิดไฟหลอดสั้น ปิดไฟหลอดสั้น เราก็เปิดไฟ นี่ครับ เห็นไหม นี่ระบบที่สองนะครับ เป็นระบบที่สอง รอบเลยครับ ระบบที่สามครับ ระบบที่สามก็จะเป็นระบบไฟอีกประเภทหนึ่ง ระบบที่สาม อันนี้ซื้อมาในราคา 99 บาทนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย <laughs> เปลี่ยนสีได้นะครับ เพราะว่ามีรีโมท เห็นไหมครับ มันวิ่งได้ มันวิ่งได้ครับ มีทุกระบบ <laughs> เอาระบบนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ ระบบไฟ เราจะเป็นระบบไหนก็ได้ ระบบไฟ 99 บาท หลอดนี้ก็ 80 บาทครับ หลอดนี้ก็ 80 บาท อันนี้ไฟสายไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ประมาณ 200 กว่าบาทนี่แหละ ไฟอีกตัวหนึ่ง ไฟตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้นี่ประมาณ 200 กว่าบาท แมงก็มาตอมแล้วนะครับ อันนี้คือระบบไฟคร่าวๆ ครับ ระบบไฟคร่าวๆ ไฟสว่างมากนะครับ ไฟสว่างมาก แหล่งพลังงานครับ แบตเตอรี่ แหล่งพลังงาน แบตเตอรี่สองก้อน 145 แอมป์ครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก็สว่าง หลอดเปลือยครับเนี่ย หลอดเปลือย สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ